ว้าว ใบเฟิร์นกินน้ำอัดลมมุมเผลอยังไงสวยฉ่ำรู้เลยใครถ่ายให้ ชีวิตเอนจอยแฮปปี้มากช่วงนี้สำหรับนางเอกขวัญใจคนทั่วเอเชีย อย่างใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ที่ตอนนี้นั้น lucky in game แถมยัง lucky in love แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ กับพระเอกหนุ่มหล่อนาย ณภัทรที่ก่อนหน้านี้เพิ่งบินไปยุโรปด้วยกัน ปล่อยภาพหวานๆให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนไปแล้ว และล่าสุดเนี่ยก็ทำเอาแตกตื่นกันทั้ง IG อีกครั้งค่ะ กับเซตภาพสุดน่ารักของสาวใบเฟิร์นในลุคชิลๆเรียบง่าย แค่ดูดน้ำเผลอๆ ยังสวยสะกดตา แฟนๆ ตาลุกวาวแห่กันกดไลค์ คอมเมนต์แซวสนั่นรู้เลยว่าภาพสวยๆ แบบเนี้ยใครลั่นชัตเตอร์ให้ คนถ่ายต้องมาทวงเครดิตแล้ว มีแฟนถ่ายรูปสวย มันดีแบบนี้นี่เองพี่ใบเนาะ สไตล์ถ่ายรูปคุ้นๆนะครับน้องใบ ไม่ต้องถามเลยว่าใครถ่าย ภาพก็ดูออกมาก สวยเชียว ฝีมือถ่ายภาพเนี่ยคุณนายแน่ๆ คนอะไรกินน้ำอัดลมถุงแบบบ้านๆยังสวย อะไรคือการกินน้ำอัดลมใส่ถุงแล้วดูแพงขนาดนี้อ่ะ สวยไปอีก คนถ่ายเขาเก่งเนอะ หล่อด้วยอ่ะ ดูดน้ำยังไงให้สวยขนาดนี้เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ